วันนี้มาอัปเดตนะครับ ปลาทองที่เราให้กินอาหารซากิฮิคาริสูตร Extreme Color Enhancing นะครับ ก็คือเป็นตัวที่เร่งแดงแบบสุดขีดเลยนะครับสำหรับปลาทอง หลังจากที่ให้กินติดต่อกันมาเป็นระยะเวลา ยี่สิบห้า วันติดเนี่ย ด้วยการกินอาหารตัวนี้เพียงอย่างเดียวไม่ได้ผสมสูตรเร่งโตหรือว่าสูตรอื่นๆเลยนะครับ สาเหตุที่ผมเอาปลาชุดนี้มาทดสอบให้ดู เพราะว่ามันมีที่มาที่ไปนะครับ ก็คือตันโจพวกนี้เป็นปลาที่ตอน ก่อนที่จะเริ่มให้กินอ่ะก็จะมีอายุอยู่ที่ประมาณสี่เดือนครับ ซึ่งแน่นอนมันเป็นปลาที่โตได้อยู่แล้วแหละ เราก็อยากจะ ให้คุณผู้ชมได้รู้นะครับ ว่าการกินอาหารเร่งสีอย่างเดียวมันก็โตได้นะครับ เพราะว่าอาหารเร่งสีเนี่ยมีโปรตีนค่อนข้างสูงนะครับ สูงมากเลยนะครับ โปรตีน สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ปลาก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดีมากเลยนะครับ โดยเฉพาะตันโจนะครับ ตัวนี้ไม่เกี่ยวแต่ตัวนี้ผมอธิบายทีหลัง จะมีตัวใหญ่อยู่สองตัวอ้วนๆเลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ สองตัวนี้ ที่เหลือก็โตขึ้นมาอย่างชัดเจนเลย แต่ผลข้างเคียงที่ตามมาก็คือ ผิวปลานะครับ ที่เป็นสีขาวเนี่ยมันจะไม่เหลือง แต่มันจะออกเป็นสีอมชมพูนิดๆนะครับ ส่วนตัวนี้ อัตราการโตเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นแล้ว เพราะว่าตัวนี้เป็นปลาที่มีอายุสองปีกว่าแล้ว แล้วก็ พ่อแม่พันธุ์ไม่ได้ตัวใหญ่นะครับ ก็นี่คือสุดของเขาแล้วสำหรับปลาตัวนี้ สีแดงนะครับ สีแดงก็โอเค อมส้มขึ้นมานะครับ มีความสว่างชัดเจน แต่ตัวเนี้ย จะออกเหลืองๆหน่อย คีบหางเหลือง คีบว่ายเหลือง ก็คือทุกคีบเนี่ยเหลืองหมดเลย แต่สีแดงดี สีแดงสว่างชัดเจนขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ตัวเนี้ยก็คืออาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ได้แบบ เท่าที่ควร เท่าที่น่าจะเป็น เพราะว่าปลามันอายุเยอะแล้วนะครับ ติดเหลืองเลย หน้าเหลืองเลยครับ เห็นไหมครับ ตรงช่วงแก้มนี่เหลืองเลย แต่ตันโจไม่ใช่นะครับ ตันโจมันจะ ติดเป็นชมพูนะครับ ตรงบริเวณนี้ หน้าก็เหลืองนิดนึงนะครับ แต่ไม่ได้มีปัญหาอะไร และนี่ก็คือการกินอาหารเร่งสีอย่างเดียวนะครับ ตลอด ยี่สิบห้า วันนะครับ ด้วยซากิฮิคาริ Extreme Color Enhancing นะครับ หลังจากนี้นะครับ ถ้าต้องการให้ผิวปลาเนี่ยมันสดใสขึ้น ให้มันตัวนี้ให้มันขาวกลับมาเหมือนเดิม แล้วพวกตันโจเนี่ยให้เป็น สีขาวสวยๆแบบตอนแรกนะครับ ก็คือ ไม่ต้องการให้มันมีสีชมพูติดแล้วเนี่ย ก็เปลี่ยนมาให้กินสูตรวิเจิมก็ได้ ถ้าเป็นปลาไซส์ที่กำลังรุ่นๆนะครับ ที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ย ถ้าเกิดเวลาจะเร่งสีนะผมก็อยากจะแนะนำให้กินแบบ เร่งสีอย่างเดียวเพียวๆไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องให้เร่งโตผสมนะครับ เพราะว่าอาหารเร่งสีเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันมีโปรตีนค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูเนี่ยตันโจเนี่ยเห็นไหมครับ โตขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับ กับการกินอาหารเร่งสีอย่างเดียวตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า วันนะครับ ถึงแม้ว่าอาหารเร่งสีตัวนี้จะมีราคาสูงสักนิดนึงนะครับ แต่ผมว่าก็ถ้าเทียบกับคุณภาพแล้วเนี่ย ผมถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับ เพราะว่ากินได้ถึง ยี่สิบห้า วันเลยนะครับ เกือบเดือนเลยนะครับ แล้วอย่างอาหารเร่งสีเนี่ยเราไม่ได้กินทุกเดือนทุกปีอยู่แล้วนะครับ อาจจะ ปีหนึ่งแค่ครั้งสองครั้งแค่นั้นก็พอนะครับ บางปีถ้าปลาสีเข้มจัดๆแล้วเนี่ยปลาเข้าสู่ภาวะคงที่ของมันแล้วเนี่ย ก็ไม่จำเป็นต้องกินเร่งสีก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปลาเล็กๆเนี่ยผมก็แนะนำให้ปีหนึ่งก็อย่างน้อยสองครั้งก็ยังดีนะครับ ถือว่าคุ้มนะครับ หนึ่งซองหนึ่งร้อยกรัมกับปลาเจ็ดตัวกินได้ยี่สิบห้าวัน ถือว่าโอเคเลยนะครับ